เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2566 ณ ห้องประชุมพระเพทราชาชั้น 3 อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรพจน์ จุลสวัสดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมชี้แจง แนวทางในการดำเนินการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ของพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายสนับสนุน ซึ่งจัดโดยสำนักบริหารทรัพยากรมนุษย์สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีผู้บริหารและบุคลากรสายสนับสนุน เข้าร่วมการประชุมกว่า 270 คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมผู้ร่วมการประชุมจะรับทราบถึงแนวปฏิบัติ ในการประเมินผลการปฏิบัติงานที่ตรงกัน อันจะส่งผลให้การดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงาน ของพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายสนับสนุน เกิดความราบรื่น ทั้งนี้การประเมินผลการปฏิบัติงาน จะเริ่มบังคับใช้ในการประเมินผลในรอบการประเมินที่ 1 ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567